สวัสดียินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันมาณที่นี้กันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านเนี่ยเข้าสู่channel ของเอลสกลินกันเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเกาะที่ยังไม่มีใครพูดถึงใน Blox Fruits อัปเดตล่าสุดละกันนะอย่างที่คนรู้ๆกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยอัปเดต 17 part 2เนี่ยก็ได้เพิ่มเกาะนู้นเกาะนี้มาแต่จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้มันยังมีเกาะหนึ่งที่ถูกซ่อนเอาไว้นะครับผมและได้มีคนเนี่ยเข้าไปเจอเขาให้ครับโดยคนที่เป็นเจอเนี่ยเป็นคนไทยด้วยนะครับเป็นคนที่อยู่ใน clan Dark King นะครับนะซึ่งเป็นคลิปใน TikTok นะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้คุณผู้ชมทุกท่านดูว่ามันเป็นยังไงนะ I have CPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แบบครบวงจรจัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วงแอดมินพร้อมให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ อันนี้นะครับผมนั้นจะเป็น TikTok ของเจ้าของคลิปวิดีโอนะครับซึ่งชื่อ Account ของเขานั่นคือโคสินแฮมน้อย555อ่ะแล้วก็มีชื่อ Account ว่า New Account 456 นะครับโดยคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเขาได้ทำการลง Blox Fruits นะครับนะเขากำลังบินขึ้นไปเกาะเกาะหนึ่งนะครับผมซึ่งผมไม่มั่นใจนะว่าอันนี้เป็นโลกไหนแต่ผมคาดว่าน่าจะเป็นโลก3แหละเพราะว่าเวอร์ชันอัปเดตนะครับซ้ายบนเนี่ยมันจะมีเลขเวอร์ชันอัปเดตอยู่เวอร์ชันอัปเดตอันนี้นะครับผมเป็นเวอร์ชันที่109นะครับซึ่งตรงกับอันนี้นะครับผมที่เป็นตัว Blox Fruits อัปเดตล่าสุดของโลก3นะครับอ่ะทีนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเข้ามาดูในคลิปนะครับก็คือเหมือนกำลังจะบินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมโดยที่ผมยังไม่มั่นใจนะว่าเขาได้บินขึ้นจากตรงไหนอะไรยังไงนะครับผมแต่ว่าคนคนนี้เนี่ยได้ทำการบินขึ้นเพราะเหมือนแอดมินพิมพ์ท้าเหมือนอารมณ์มาว่าแบบมาต่อยมาตีตัวแอดมินดีสิอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมนะอ่ะแล้วถ้าเกิดทุกคนลองสังเกตดีๆเนี่ยมีแอดมินอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ถึง2คนเลยนะเดี๋ยวผมจะเอาให้คุณผู้ชมดูอย่างชัดๆนะครับนี่นะครับเมื่อเราบินขึ้นมาเนี่ยมันจะมี text ขึ้นมาเป็นชื่อเกาะนะครับโดยชื่อเกาะนี้เนี่ยจะมีชื่อว่า Red Legion Hideout นั่นเองหรือถ้าเกิดแปลเป็นไทยนะครับผมนั่นก็คือฐานของ Red Legion นะครับซึ่ง Red Legion คืออะไร Red Legion คือทีม Red นะครับผมคือผมต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย Blox Fruits ได้มีกิจกรรมทำขึ้นมานะครับเหมือนอารมณ์ประมาณแบบเหมือนให้ผู้เล่นของตนน่ะทำการเลือกฝั่งเลือกฝ่ายนะครับว่าตัวเองนะอยากอยู่ฝั่งไหนซึ่งมีอยู่2ฝั่งนะครับจะมีฝั่ง Red แล้วก็ฝั่ง RIP จะมีอยู่2ฝั่งนะครับผมอ่ะโอเคนะเมื่อถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยมันมีของ Red นั่นหมายความว่าอาจจะมีของ RIP ด้วยก็เป็นได้นะครับอ่ะเมื่อผู้เล่นคนนี้เนี่ยทำการบินขึ้นมานะครับผมนะรูปร่างเกาะเนี่ยเหมือนกับรูปแบบเกาะแบบก้อนเอนิวอะครับที่แม่งแบบเป็นก้อนเมฆอะไรเงี้ยหรือไม่ก็แบบสกายเปียอ่ะนี่เห็นปะซึ่งนี่ทุกคนลองดูรูปร่างของเกาะนะแบบเป็นเกาะโอ้โหอย่างสวยเลยนะนี่มีสนามยงสนามหญ้าข้างหน้าตึกตรงนี้ด้วยนะครับผมไม่มั่นใจนะจะเรียกว่ายังไงดีแต่น่าจะเรียกตึกได้แหละนะครับอ่ะเมื่อมีคนมาถึงนะครับผมจะให้ทุกคุณผู้ชมทุกๆคนสังเกตอะไรหนึ่งอย่างนะครับผมนะ Red Game 43 อันนี้คือแอดมินคนที่1แอดมินคนที่1มีเลเวล 60,000 <laughs> แล้วผู้เล่นปกติเนี่ยเลเวล 2003 คนที่พิมพ์ท้าว่าให้ไปตีคือคนเลเวล 60,000 คุณผู้ชมคิดว่าผู้เล่นน่ะจะตีเข้าไหมแล้วมีผู้เล่นที่เป็นแอดมินอีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือ RIP ฝัดนะครับซึ่งอยู่ข้างๆกันเลยเลเวล 6,210 นะครับซึ่งเลเวลเนี่ยสูงเอามากเลยนะสูงกว่าผู้เล่นปกติถึง 2-3 เท่าเพราะฉะนั้นเขาจะตีเขาเข้าก็พูดตรงๆเลยว่าค่อนข้างจะยากนะครับนี่เดี๋ยวเราจะพาไปให้ดูนะครับนี่เลยเห็นไหม นี่เขากำลังจะทำการเข้าไปในตึกนะครับผมนี่พอเขาจะทำการเข้าไปในตึกเนี่ยจะเจอนี่เห็นไหมก่อนหน้าประตูทางเข้าเนี่ยก็จะมีเหมือนแบบเป็นซุ้มอะไรต่างๆไม่เชิงซุ้มเนี่ยเขาเรียกเหมือนแบบเหล็กงออ่ะผมไม่มั่นใจเขาเรียกว่าไงแต่ว่าประมาณนี้ละกันพอทำการเข้าไปในตึกเนี่ยมันจะเป็นตึกโล่งๆโจ้งๆนะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นสถานที่ตีบอสหรือเปล่าหรืออะไรยังไงผมไม่มั่นใจเลยนะครับนี่พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมว่าก็มีการพิมพ์คุยระหว่างไอ RIP ฝัดกับไอตัวเกม 43 เหมือนกันนะซึ่งเกม 43 เนี่ยยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับคือจุดประสงค์ของคนที่มาทำคลิปวิดีโอนี้เหมือนต้องการจะมาตีแอดมินอะไรประมาณนั้นแต่ว่ามันตีเข้าไหมมันก็ไม่ได้ตีเข้าเลยเห็นป่ะเอ้ยตีเข้าอยู่นี่หว่านะครับแต่ก็คือแบบอย่างที่คุณผู้ชมทุกๆท่านเห็นไปนะครับผมว่ามันเป็นสถานที่ที่เป็นแบบห้องกว้างๆเลยครับนี่นะก็จะเป็นตัวเกาะของฐานทัพของฝั่งเรดนั่นเองนะซึ่งเลยต้องรอดูกันอีกทีนะครับว่ามันจะเป็นอะไรยังไงกันแล้วในอัปเดตครั้งหน้าเนี่ยมันจะมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่านะครับประมาณนี้ละกันนะครับผมนะถ้าเกิดใครที่อยากดูตัวคลิปวิดีโอต้นฉบับนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้ description แล้วกันเผื่อใครอยากเข้าไปดูต้นฉบับนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมทำการอัปโหลดนั่นเอง